สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้ช่องน้องชมพู่พระบ้านนะคะ วันนี้หนูก็ได้พระหลากหลายมาฝากพี่ๆเหมือนเดิมนะคะ ราคาจะไม่เหมือนกันนะคะ หากพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ บอก อี พี กับหมายเลขหนูให้ถูกต้องนะคะ ห่างหายห่างหายกันไปนานเลยนะคะ พี่ๆขา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดเหมือนเดิมนะคะ พี่ๆขา มาชมกันที่รายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะพี่ องค์นี้จะเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะคะ มีใบประกาศนียบัตรเกียรตินิยมด้วยนะคะ สักครู่นะคะพี่ เดี๋ยวหนูเอาออกมาจากกล่องให้ดูใกล้ๆนะคะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆขา นี่นะคะ รายการที่หนึ่งนะคะพี่ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ไม่มีไลน์นะคะ แต่ว่าอยากปิดก็สามารถโทรมาตามเบอร์โทรที่หนูเขียนไว้อยู่บนคลิปได้นะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนมีไลน์ก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ๆจ๋าองค์นี้นะคะ เปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะพี่ สักครู่นะคะ เดี๋ยวหนูจะซูมให้ดูใกล้ๆอีกนะคะ นี่นะคะ พี่ไปพร้อมบัตรบัตรแบบนี้นะคะ ไปพร้อมบัตรแบบนี้เลยนะคะพี่ รายการที่หนึ่งนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ พี่ๆจ๋า ดูให้ชอบดูให้ชัดก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ พี่ๆ รายการต่อไปนะคะ รายการที่สองกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ เดี๋ยวหนูจะซูมให้ดูนะคะพี่ อันนี้ก็มีใบประกาศนียบัตรเกียรตินิยมด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูเอาออกมาให้ดูนะคะพี่ รายการที่สองนะคะ องค์นี้รายการที่สองนะ พี่ๆคนไหนกดติดตามแล้วหรือว่ากดไลค์แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะคะ ฝากติดตามหนูด้วยนะคะ เป็น เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ พี่หนูถ้าหนูพูดติดๆขัดๆยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ ห่างหายจากการไลฟ์ไปนานเลยนะคะ พี่หนูเปลี่ยนเบอร์ใหม่นะคะ ดูเบอร์ตาม ที่หนูเขียนอยู่บนคลิปนะคะ พี่ๆค่ะ แต่ลายเดิมหนูยังใช้ลายเดิมอยู่นะคะ รายการต่อไปนะคะ พี่ๆจ๋ารายการต่อไปเลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สามรายการต่อไปรายการที่สามนะคะ พี่ๆค่ะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์นิยมนะคะ พี่ องค์นี้ก็มีประกาศนียบัตร นิยมนะคะ นี่เลยนะคะ พี่ๆจ๋า นี่นะคะ เดี๋ยวหนูเอาออกมาให้ดูนะคะ นี่นะจ๊ะพี่ นี่นะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์ได้นะคะ พี่ๆค่ะ นี่นะคะ รายการที่สามเปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ พี่ๆ ได้ใบประกาศไปแบบนี้นะคะ นี่นะคะ องค์นี้เลยนะคะ พี่ๆจ๋า นี่เลยนะคะ รายการต่อไปกันเลยนะคะ รายการต่อไปนะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่สี่เนาะ รายการที่สี่ค่ะ นี่นะคะ เป็นพระนะคะ สมเด็จ วัดระฆังพิมพ์เส้นได้นะคะ นี่นะคะพี่ให้ดูแบบนี้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหนูจะเอาออกมาให้ดูค่ะ หนูดูพระไม่ค่อยเป็นนะคะ พี่ๆขา เหมามาจากพระ มาจากคน เหมามาจากแบบว่า คนเก่าคนแก่เลยนะคะ พูดผิดขออภัยด้วยนะคะ พี่พูดติดๆขัดๆต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าหนูละไม่ได้ไลฟ์นานเลยนะคะ พี่ๆจ๋าขออภัยด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวแต่ณตอนนี้นะคะ หนูก็จะกลับมาไลฟ์บ่อยๆนะคะ พี่ๆ องค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เส้นได้นะคะ ได้ประกาศนียบัตรเกียรตินิยม ที่หนึ่งนะคะพี่แบบนี้นะคะ ให้ไปพร้อมบัตรแบบนี้นะคะ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้นะคะ สอบถามได้นะคะ ยังไม่เช่าไม่ซื้อไม่ว่านะคะ เข้ามาทักทายกันก่อนก็ได้นะคะ พิมพ์สวยๆเลยนะคะพี่ รายการต่อไปกันเลยนะคะ รายการต่อไปรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ มีประกาศนียบัตรเกียรตินิยมด้วยนะคะ รายการที่ห้าเปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เดี๋ยวหนูจะเอาออกมาให้ดูนะคะพี่ ดูให้ชอบดูให้ชัดนะคะ พี่ๆจ๋า พี่ๆคนไหนมีรายเดิมก็สามารถทักรายเดิมมาได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่ รายการต่อไปเนาะ รายการต่อไปที่หกนะคะ รายการที่หกนะคะพี่ รายการที่หก เป็นซุ้มกอนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวหนูเอาออกมาให้ดูนะคะพี่ เป็นซุ้มกอนะคะ เนื้อดินนะคะ เนื้อมันๆเก่าๆเลยนะคะ พี่ๆจ๋า องค์นี้เปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันนะคะ สนใจนะคะก็แอดไลน์มาได้หรือว่าโทรมาก็ได้นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดกันเลยนะคะ พี่ๆค่ะ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้เปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ๆขา เข้ามาสอบถามก่อนได้เลยนะคะพิมพ์สวยๆเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พระบ้านนะคะเหมามาจากคนบ้านบ้านเลยนะคะพี่ไม่ใช่พระไม่ใช่พระแบบพระตลาดนะคะพี่ไม่ใช่พระที่ ปั๊มนะคะ หนูไปเหมาจากบ้านนะคะพี่ๆจ๋า ฝากกดไลค์ด้วยนะคะพี่ๆรายการต่อไปรายการที่แปดนะคะองค์นี้เป็นสมเด็จวัดระฆังเช่นกันนะคะ สมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ องค์นี้ก็ หนึ่งพัน หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ๆขา สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะรายการต่อไปรายการที่เก้าค่ะรายการที่เก้าก็สมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะสนใจโทรมาได้นะคะพี่ๆค่ะยินดีต้อนรับพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่ทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะพี่รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบก็จะเป็นสมเด็จ วัดระฆังนะคะพี่ถ้าหนูจะไม่ผิดนะคะ ตั้งแต่รายการที่เจ็ดเป็นต้นไปจะองค์ละ หนึ่งพัน บาททุกองค์นะคะพี่ๆค่ะพี่ๆคนไหนซื้อเยอะนะคะมีส่วนลดให้นะคะ นี่นะคะพี่ องค์นี้คือรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะคะพี่ๆจ๋า รายการต่อไปกันเลยค่ะ รายการต่อไปนะคะพี่เป็นรายการสิบเอ็ดเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะ เข้ามาสอบถามก่อนได้เลยนะคะยังไม่เช่าไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะเข้ามาทักทายกันก่อนก็ได้นะคะ นี่นะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบสองนะคะ เป็นวัดเกตนะคะพี่ๆค่ะ เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะรายการสิบสามนะคะ รายการสิบสามนะคะ เป็นวัดเกตชัยโยนะคะพี่หนูจะย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะตั้งแต่รายการที่เจ็ดเป็นต้นไปจนถึงองค์สุดท้ายเป็นทุกองค์รายการจะอยู่ที่ราคา หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ๆค่ะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสามนะคะพี่ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์ได้เลยนะคะ ดูให้พอใจก่อนปิดนะคะพี่ๆจ๋า รายการต่อไปรายการสิบสี่นะคะ องค์นี้ค่อนข้างมัวนิดนึงนะคะพี่กรอบค่อนข้างมัวหน่อยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนอยากดูรูปภาพเพิ่มเติม สามารถแอดไลน์มาขอดูได้นะคะพี่ๆจ๋า เดี๋ยวหนูจะลองแกะดูนะคะ น่าจะได้อยู่นะคะพี่ นี่นะ ด้านหลังเดียว ด้านหลังเดี๋ยวถ้าพี่ๆคนไหนอยากดูเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ ราคา หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ๆจ๋า เนื้อเก่าๆสวยๆนะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบห้านะคะ รายการสิบห้าจะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะพี่ๆขา นี่นะคะ รายการต่อไปค่ะสิบเจ็ดนะคะรายเอ้ยรายการต่อไปรายการสิบหกนะคะพี่ๆองค์นี้เป็นสมเด็จบางขุนพรหมอีกหนึ่งองค์นะคะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้นะคะพี่ สักครู่นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการสิบเจ็ดนะคะเป็นสมเด็จบางขุนพรหมนะคะพี่ เดี๋ยวหนูแกะให้ดูนะ สักครู่นะคะพี่ๆค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบแปดนะคะเป็นสมเด็จหลวงปู่โตะนะคะ นี่นะคะพี่พี่ๆคนไหนอยากอยากปิดนะคะสามารถบอก อี พี กับหมายเลขหนูได้นะคะอันนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งเลยนะคะพี่หนูขอเริ่มต้นใหม่เป็น อี พี ที่หนึ่งนะคะราคาจะสูงนิดนึงนะคะแต่ถ้าพี่ๆคนไหนชอบหรือว่าอยากได้นะคะซื้อหลายๆองค์หนูมีส่วนลดให้นะคะพี่ๆจ๋า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะถ้าพี่ๆคนไหนกดแล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ รายการสิบแปดนะคะองค์นี้เป็นสมเด็จหลวงปู่โตะนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการสิบเก้านะคะเป็นหลวงพ่อ หลวงพ่อ หลวงพ่อพรหมนะคะ จะหลวงพ่อพรหมนะคะพี่วัดช่องแคนะคะ กรอบมัวนิดนึงนะคะพี่พี่จ๋า รายการต่อไปค่ะรายการยี่สิบนะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพิมพ์ขี้ตานะคะ พิมพ์ขี้ตานะคะ รายการต่อไปค่ะยี่สิบเอ็ดนะคะเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่เคยสั่งช่องหนูนะคะลองเปิดใจสั่งได้นะคะพี่ๆขา รับรองตรงปกแบบที่ไลน์แน่นอนนะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะเป็นหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสามนะคะเป็นโสธรนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบสี่นะคะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ เปิดที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ๆขา รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบห้าก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการต่อไปยี่สิบหกนะคะรายการที่ยี่สิบหกก็หลวงพ่อเดิมนะคะแต่ละองค์แต่ละหมายเลขเนื้อไม่เหมือนกันนะคะชอบองค์ไหนหมายเลขไหนนะคะสามารถโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆค่ะเมื่อกี้นี้ไฟดับนะคะ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆองค์นี้เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ เลี่ยมเงินนะคะพี่ๆค่ะ เลี่ยมเงินนะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเปิดที่ หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะคะ รายการต่อไปค่ะพี่รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ นี่นะคะองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเดิมอีกหนึ่งองค์นะคะ มาพร้อมสิงแบบนี้นะคะพี่ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์ได้นะคะ กรอบค่อนข้างมัวนิดนึงนะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะรายการที่ยี่สิบเก้านะคะเป็น จอบหลวงพ่อเงินนะคะ นี่ค่ะพี่ๆ รายการต่อไปรายการที่สามสิบกันเลยนะคะรายการที่สามสิบจะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ เปิดที่ หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะคะ รายการต่อไปค่ะรายการสามสิบเอ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์ได้นะคะพี่ๆค่ะ ไลน์เดิมนะคะหรือว่าพี่ๆคนไหนที่ยังไม่มีไลน์ก็สามารถแอดเข้าไปได้นะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ C H O M P O O เก้าห้าแปดห้า นะคะ หนูจะเขียนไว้ให้อยู่บนคลิปนะคะพี่ๆ เหรียญปู่ไข่นะคะรายการต่อไปสามสิบสองนะคะรายการสามสิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ นี่นะคะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสามนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ ขออภัยนะคะพี่เดี๋ยวหนูจะทำพยายามจะ ให้เห็นชัดๆที่สุดนะคะ รายการต่อไปค่ะสามสิบสี่นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันอีกหนึ่งองค์นะคะ องค์นี้น่าจะเป็นเลี่ยมเงินนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะยี่สิบเอ้ยสามสิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อสว่างนะคะพี่ เปิดที่ หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะคะ รายการที่เจ็ดตั้งแต่รายการที่เจ็ดเป็นต้นไปนะคะจะเปิดอยู่ที่ราคา หนึ่งพัน บาทนะคะ เป็นหลวงพ่อสว่างนะคะองค์นี้รายการที่สามสิบห้านะคะสนใจอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์ได้นะคะพี่ๆค่ะรายการต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ อันนี้หนูไม่แน่ใจว่าเป็นพิมพ์อะไรนะคะ หนูไม่แน่ใจนะคะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะสามสิบเจ็ดนะคะ องค์นี้น่าจะเป็นหลวงพ่อคงนะคะ ถ้าไม่ใช่ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆค่ะ บางทีหนูก็จำสับสนสลับกันไปหมดนะคะ เพราะหนูเองก็ดูพระไม่ค่อยเป็นนะคะพี่ๆรายการต่อไปค่ะสามสิบแปดนะคะ สามสิบแปดนะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ รายการต่อไปค่ะสามสิบเก้านะคะเป็นหลวงปู่ทวดอีกองค์หนึ่งนะคะ หลังเตารีดนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการสี่สิบนะคะเป็นระฆังหลังคอนนะคะ กรอบจะมัวนิดนึงนะคะพี่ๆ รายการต่อไปค่ะรายการสี่สิบเอ็ดองค์นี้หนูไม่ทราบพระนะคะ รายการต่อไปนะคะรายการที่สี่สิบสองค่ะรายการที่สี่สิบสองเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการต่อไปค่ะสี่สิบสามนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ วันนี้หลวงพ่อแดงจะมีหลายเหรียญนิดนึงนะคะพี่ รายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบสี่นะคะ หลวงพ่อแดงอีกหนึ่งองค์นะคะ รายการต่อไปค่ะสี่สิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะเอ้ยไม่ใช่เป็นหลวงพ่อหลวงพ่อเงินนะคะโคกยายหอมนะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปค่ะสี่สิบหกนะคะเป็นพระกุนะคะหนูไม่ทราบที่นะคะแต่ว่าเป็นพระกุนะคะ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะเนื้อดินเก่าๆนะคะ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะเป็นตะกรุดหลวงพ่อจงนะคะ นี่นะคะพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อจงนะคะ รายการต่อไปค่ะสี่สิบแปดนะคะ เล่มนี้จะเป็นหลวงพ่อ พิมพานะคะพี่เป็นมีดของหลวงพ่อพิมพานะคะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวหนูชักออกมาให้ดู อันนี้เป็นหลวงปู่พิมพานะคะ เล่มนี้ประมาณ เก้าถึงสิบ นิ้วนะคะพี่รวมปอกนะคะตั้งแต่ด้ามนะคะ เล่มนี้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะหลวงพ่อพิมพานะคะพี่ๆ อีกเล่มหนึ่งนะคะพี่ๆจ๋าที่หนูได้มาจะเป็นหลวงปู่บุญมีนะคะ เป็นหลวงปู่บุญมีนะคะ เล่มนี้ก็ประมาณ เก้าถึงสิบ นิ้วเช่นกันนะคะ นี่นะคะพี่ นี่นะคะพี่ๆคนไหนสนใจนะคะก็สามารถแอดไลน์มา ปิดได้นะคะหรือว่ามาสอบถามก่อนก็ได้นะคะสอบถามได้ทุกองค์นะคะอยากได้รูปภาพด้านข้างนะคะหรือว่าด้านหน้าด้านหลังนะคะก็สามารถทักมาถามหนูได้เลยนะคะยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนนะคะ สำหรับ อี พี หนึ่งนี้นะคะก็ฝากพี่ๆด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะถ้าหนูพูดชื่อพระองค์ไหนผิดหรือว่าอย่างไงต้องขออภัยพี่ๆทุกคนนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ